สวัสดีนะ วันนี้ก็จะมารีวิวกำไลที่เพิ่งได้มาใหม่ ดูนะ สวยงามไหม เป็นกำไลที่ซื้อมาใส่เล่นๆนะ ก็มาขัดมาล้างดูแล้วก็ดูสีมันก็สวยงาม ก็เห็นว่ามันเป็นพลอยธรรมดานะ แล้วก็ ตัวเรือนก็ขึ้นมาเป็นคล้ายๆกับโลหะ สีทองทองนะ ไม่รู้ว่าเป็นทองหรือเป็นอะไร ก็ ทำมาเป็นข้อๆป้องๆนะ เป็นสกอร์เปียน หางสกอร์เปียนอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นตุ้มๆยืดกลางออกได้ แล้วก็มีประดับพลอย ประดับพลอยสวยๆ พลอยสวยงามมาก เห็นแปลกตาก็เลย ซื้อมาใส่เล่น ก็เพื่อนๆลองดูนะ ว่าราคามันจะเป็นอะไร ตีราคาเป็นอะไรดี ลองให้ราคากันมาดูซิว่ามันจะให้ราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็สีทองทองนะ ตัวเรือนเป็นสีทองทอง ไม่ได้ตอกยี่ห้อตอกเปอร์เซ็นต์อะไร แล้วก็แลดูบางๆ ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมายนะ ตรงนี้ประดับพลอยประมาณ 50 กว่าเม็ดนะ เป็นพลอยหรือว่าเป็นเพชรหรือว่าอะไรเราก็ดูไม่เป็นนะ ก็ พอล้างเมื่อเช้าก็รู้สึกว่ามันจะขึ้นมาสวยแวววาวนะ ไม่รู้แวววาวจาก ประกายของโลหะที่เป็นทองหรือว่าประกายของ พลอยที่เป็น <laughs> สะท้อนแสงนะ มันสวยอะ สวยและชอบ พอมาถ่ายกับแสงไฟเงี้ย คือมันสวยมันชอบเลยอะ ลองตีราคาในความคิดในความรู้สึกดูว่า คนเห็นแล้วจะตีราคาเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราซื้อมาใส่เล่นๆ ราคาไม่กี่ตังค์ ก็ใครสนใจก็ลองให้ราคามาดูก็ได้ ถูกใจเดี๋ยวเราก็อาจจะปล่อยให้ ดูมัน <laughs> สวยงามใช่ไหม อันนี้ก็เป็นพลอยนะ พลอยในตัวเรือนที่แบบว่าเป็นข้อๆ สวยดี ดูใกล้ๆนะ ประกายที่มันสวยงามมากดี ก็ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ดูใกล้ๆก็สวยนะ ให้ดูชัดๆ ก็สวยนะ ไม่ได้หนัก ไม่ได้มีน้ำหนักมาก เป็นวงขนาด ใส่ข้อมือได้ ข้อมือของเราก็อยู่ประมาณ 17 เซน ก็ใส่ข้อมือของเราได้ สวยงาม สามารถกางออกได้ ใส่ข้อมือได้ ก็สวยดี นะดูประกายระยิบระยับ ลองว่าราคามาเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์ราคามาดูนะ เผื่อใครให้ราคาที่มันถูกใจว้าวขึ้นมาอุ้ย ตกลงขายให้ไปใส่เล่นกัน ขอบคุณที่รับชมนะ